สวัสดีค่ะสวัสดีพี่น้องนะคะ ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่วงของการแชร์ประสบการณ์เล่าชีวิตนะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับการนมัสการพระเจ้าที่เราได้ร่วมนมัสการพระเจ้าไปร่วมกันเมื่อกี้นะคะ ก็ดิฉันนะคะนางสาวแววตายศปัญญานะคะ หรือว่าแวววี่นะคะ รับหน้าที่เป็นพิธีกรนะคะ พี่น้องและที่สำคัญวันนี้นะคะ พี่น้องรับเชิญของเรานะคะ ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนเลยนะคะ เป็นแอบกระซิบมาเป็นในสายเลือดแล้วก็ตระกูลเดียวกันนี้เองนะคะ ก็ยินดีต้อนรับพี่น้อง ลิลลี่ค่ะ อย่าลืมกด love กดไลค์กดให้กำลังใจน้องลิลลี่ด้วยก็ขอให้ลิลลี่ที่จะแนะนำตัวเองเป็นทางการอีกนิดนึงค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ลิลลี่นะคะ นางสาวสิริณัฏฐ์ ยศปัญญาค่ะ ชื่อเล่นก็ชื่อลิลลี่ค่ะ
โอเคค่ะ น้องลิลลี่นะคะ เป็นน้องของแวววี่ยศปัญญาเหมือนกันนะคะตระกูลนี้นะคะ ถ้าใครอยู่ Ruamnimit มานมนานแล้วก็จะได้ยินนะคะ เอมเองก็ขอบคุณพระเจ้าที่จะมาเป็นคำพยานนะคะ ในชีวิตของลิลลี่เองเนาะเอาละค่ะ เมื่อลิลลี่เรารู้กันอยู่แล้วแววเองลี่เองนะคะ เราอะเป็นครอบครัวคริสเตียนนะคะ คนที่พาเรามาเชื่อก็คือเริ่มจากคุณย่าเนาะคุณย่าที่จะพาครอบครัวทุกคนในครอบครัวมาเชื่อแล้วก็รู้จักกับพระเจ้า แน่นอนเราเติบโตในครอบครัวคริสเตียน เติบโตมากับโบสถ์แต่ว่าณจุดจุดหนึ่งมันจะต้องมีช่วงหนึ่งในการที่เราอยากจะรู้จัก อยากจะเรียนรู้ อยากจะแสวงหาหรือว่ามีประสบการณ์กับพระเจ้าเองเนี้ยก็อยากจะถามน้องลิลลี่ว่าลิลลี่เนี่ยเริ่มอยากจะมาแสวงหาพระเจ้า อยากรู้จักพระเจ้าหรือมีประสบการณ์กับพระเจ้าช่วงนับจากนี้ไปก็คือประมาณได้กี่ปีแล้ว แล้วก็พระเจ้าเนี่ยอวยพรอะไรยังไงในชีวิตของลิลลี่บ้าง
ค่ะก็เอ่อเอ่อด้วยความที่ครอบครัวเป็นคริสเตียนอยู่แล้วนะคะ
อืม
แต่ว่าเราเริ่มรู้จักกับพระเจ้าจริงๆ ที่เราเปิดใจจริงๆ ก็คือตอนมสามค่ะ เพราะว่าตอนนั้นรู้สึกว่า
อืม ตอนนี้มไหนแล้วคะ
มรสุม ตอนนี้ปีหนึ่งแล้วค่ะปีหนึ่ง
<laughs> ปีหนึ่งก็ไล่ไปก็สักประมาณ
ห้า สี่ห้าป
สี่ห้าปีเนาะโอเค
ี ค่ะ
ที่เริ่มจริงจังกับพระเจ้าค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็ตอนนั้นเรียกได้ว่าเอ่อค่อนข้างจะเป็นมรสุมสำหรับสำหรับในวัยของเราแล้วกันนะคะ
อืม อืมได้ค่ะ
ก็เลยรู้สึกว่าเออเราก็ไม่ได้ไม่ได้อยากจะเปิดใจร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะตอนนั้น แต่ว่าก็มีเหตุการณ์ให้เราแบบว่าต้องเปิดใจก็คือการเรียนค่ะ เพราะว่าเราตอนแรกเรา
ตอนแรกปิดอยู่ใช่ไหมคะใจอ่ะ
เอ้ย
<laughs> โอเคค่ะ ตอนนี้เปิดแล้วให้พระเจ้าเข้ามาแล้ว
ค่ะก็ด้วยความที่ตอนเด็กๆนะคะ
อืม
ก็ได้ย้ายไปอยู่ที่ต่างจังหวัดนะคะ แล้วก็ได้มีโอกาสย้ายกลับมาที่กรุงเทพค่ะ
อืม
ตอนมสามค่ะ ซึ่งตอนนั้นย้ายมาเราก็รู้สึกว่าเราด้อยกว่าคนอื่นมาก เรา
อืม
เรารู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่าเลย แล้วก็เพราะว่าด้วยความที่เราไม่ได้เก่งเรียนไม่เก่ง
อืม
ตอนนี้ทุกคนอาจจะเข้าใจว่าอุ้ยหนูเป็นเด็กเรียนหรืออะไรแบบนี้ แต่ว่าถ้าย้อนกลับไปก็คือเป็นเด็กที่เอ่อเรียนไม่รู้เรื่องเลย ก็คือไม่เก่งเลยอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเอ่อด้วยตอนนั้นอยู่มสามพอเราย้ายมาที่นี่แล้ว จำได้เลยว่าตอนนั้นคือเรานั่งอยู่ในห้องแล้วคุณครูก็ถามว่าเข้าใจหรือเปล่าเคยเรียนมาหรือเปล่า แล้วเราก็เหมือนว่าเราเป็นแกะดำในห้องคนเดียวที่เราแบบเราไม่รู้เรื่องเลยอะค่ะ แล้วครูก็เลยเอ่อเรียกเราไป คุยเป็นการส่วนตัวอะไรเงี้ยค่ะไป
ค่ะอันนี้ก็คืออยู่ที่ต่างจังหวัดใช่ไหมคะ
อันนี้อันนี้คือย้ายมากรุงเทพแล้วค่ะใช่ค่ะก็เลยเรียกไปคุยเป็นการส่วนตัวอะไรเงี้ยค่ะว่าแบบว่าเออเหมือนเขาก็ติวให้เราอะไรเงี้ยค่ะแล้วตอนนั้นเราร้องไห้กลับมาบ้านเราร้องไห้ทุกวันเลยแต่ว่าเราก็ไม่ได้บอกใครเพราะว่าไม่อยากให้พ่อแม่เป็นห่วงเพราะว่าตอนนั้นเราย้ายมาเราก็อยู่กับน้าแล้วก็กับยายอะค่ะเราก็เลยรู้สึกว่าเราไม่ได้อยากให้เขาเป็นห่วงเราก็เลยเลือกที่จะไม่บอก
ย้ายมากรุงเทพแล้วโอเคค่ะ อืม อืม อืมค่ะ
แล้วก็เราก็เลย กลับมาเราก็ร้องไห้ร้องร้องทุกวันร้องทุกวันว่าแบบอุ๊ยเหนื่อยจังเลยอะอยากย้ายกลับไปแต่ก็แบบมันก็ไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยค่ะ
อืมค่ะ
ก็เลย ทำให้เอ่อไปที่โรงเรียนก็ตอนแรกก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่ว่าก็ก็มีอยู่วันหนึ่ง มีเพื่อนชื่อภูมิอะค่ะซึ่งเพื่อนก็ไม่ได้เชื่อพระเจ้าเหมือนกันนะคะแต่ว่า
อืม
เพื่อนก็ได้มีโอกาสเอ่อรู้เรื่องราวพระเจ้าอะไรเงี้ยค่ะแล้วพอเพื่อนรู้ว่าเราอะเป็นคริสเตียนเขาก็เลย เขาก็เลยเหมือนกับว่าอุ๊ยเป็นคริสเตียนเหรอเขาก็เลยเหมือนมาถามเรื่องราวพระเจ้ากับเราอะไรเงี้ยเราก็แบบอุ๊ยเราก็ไม่ได้รู้เรื่องราวพระเจ้าเยอะขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
แล้วเขาก็เลยมีโอกาสชวนเราว่าเนี่ยเขาอะเคยไปโบสถ์นี้มาอะไรเงี้ยก็เลยได้มีโอกาสไปที่โบสถ์โบสถ์หนึ่งนะคะในในบางแถวบางนาค่ะกับเพื่อน
ค่ะ
ซึ่งตอนนั้นก็ได้มีเอ่อโอกาสรับใช้นิดหน่อยค่ะร่วมกับโบสถ์นั้นก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าโอเคเดี๋ยวเราจะลองเปิดใจให้พระเจ้าแบบจริงๆที่ไม่ใช่แบบว่าครอบครัวพาเรามาเชื่ออะไรเงี้ยค่ะแต่ว่า
อืม ค่ะ
เราเชื่อแบบของเราจริงๆค่ะแต่ว่า
อืม
ก็เรียกได้ว่าถึงจะเปิดใจแต่ก็ไม่ได้เป็นคริสเตียนที่เข้มแข็งค่ะเพราะว่าเราก็พอมีปัญหาปุ๊บเราก็จะโทษพระเจ้าที่หนึ่งเลยคือแบบ
อืม
เนี่ยเราเป็นลูกพระเจ้าทำไมต้องให้เรื่องนี้เกิดขึ้นกับเราอะไรเงี้ยค่ะเราก็รู้สึกว่า ทำไมล่ะเราเป็นลูกพระเจ้าไม่ใช่เหรอเนี่ยพระเจ้าบอกว่าจะดูแลอะไรเงี้ยค่ะก็โทษพระเจ้า
อืมแล้วประสบการณ์หรือว่าการอัศจรรย์แรกที่ลี่ได้รับก็คือในเรื่องของการเรียนใช่ไหมที่เราเรียนไม่เข้าใจเลยไม่ทันเพื่อนเหมือนแกะดำอ่าแล้วเพื่อนที่เป็นคริสเตียนในห้องก็เหมือนแบบว่าเออก็ลองชวนไปโบสถ์แล้วก็ให้อธิษฐานใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่าแล้ว แล้วหลังจากนั้นลี่ก็ได้อธิษฐานขอกับพระเจ้าเรื่องกับการเรียนหรืออะไรอย่างนี้ไหม
เอ่อเอ่อไม่ได้อธิษฐานเป็นการส่วนตัวค่ะแต่ว่า
อืม
พอหลังจากนั้นประมาณปีประมาณปีหนึ่งได้ค่ะเพื่อนก็เลยตัดสินใจรับเชื่อกับเราด้วยอะไรเงี้ย
อืม
ค่ะเพื่อนก็เลยตัดสินใจรับเชื่อแล้วก็วันที่จะสอบอะค่ะก็เลยจับมือกันอธิษฐานกับเพื่อนเพื่อนเป็นคนพูดขึ้นมาว่า ลี่เรามาอธิษฐานกันไหมเรามาจับมือกันอธิษฐานไหมอะไรเงี้ยค่ะแล้วเราก็เลยแบบโอเคงั้นเราก็จับมือคือจับมืออธิษฐานกลางโรงเรียนเลยนะตอนนั้นไม่ได้สนว่าใครจะคิดไงก็คืออธิษฐานแล้วก็ด้วยความเชื่อ
อืม
สรุปว่าผลผลการเรียนออกมาก็คือเราสอบได้ที่ที่สามของห้องซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบ
อืม
เฮ้ยถ้าถ้าถ้าตัวเราเองอ่ะมันมันไม่ใช่ด้วยกำลังของเราแต่ว่า เป็นเพราะว่าพระเจ้าอะค่ะที่แบบค่อยๆเปลี่ยนเราอะไรอย่างเงี้ย
อืมว้าวมากเลยนะคะ จากที่เหมือนแบบแกะดำเรียนไม่เข้าใจไม่รู้เรื่องเนาะนี่ถือว่าเป็นการอัศจรรย์แรกยังไม่พอนะคะพี่น้องยังมีการอัศจรรย์อีกนะคะ นี่ก็เป็นเรื่องราวแรกเริ่มต้นจากการเรียนเริ่มต้นจาก step แรกที่ลี่อยากจะเปิดใจเนาะเริ่มแรกโอเคเราอาจจะถูกผลักดันจากครอบครัวให้มาโบสถ์ไปนู่นนี่นั่นทำตามประเพณีทำตามหน้าที่ของเรา แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วอ่ะมันก็เป็นเรื่องคำพยานส่วนตัวของเรากับพระเจ้าที่มีประสบการณ์เองก็อาจจะเป็นเรื่องเรียนที่ลี่กลับมาแล้วอาจจะเรียนไม่ทันเพื่อนไม่เข้าใจนี้ก็ได้เปิดใจในการที่แบบว่าจริงจังลองอธิษฐานกับพระเจ้าสุดท้ายแล้วพระเจ้าก็อวยพรสำหรับการเรียนของลี่จากที่ไม่ได้อะไรเลยได้ลำดับที่สามนี่โอ้โหพระเจ้าของเราว้าวมากๆขอบคุณพระเจ้านะคะสำหรับคำพยานแรกนะคะและพี่เราก็เชื่อว่าแค่นั้นยังไม่พอนะคะสำหรับลี่นอกจากเรื่องการเรียนแล้วพระเจ้าอวยพรในเรื่องอะไรของชีวิตของลี่อีกเอ่ย
ก็เป็นเรื่องของการรับใช้ค่ะคือ
อืม
ตอนแรกเราอยู่มสามก็เราก็เริ่มเปิดใจแล้วแหละแต่พอพอจบมสามก็ขึ้นมสี่ก็ได้มีโอกาสมาเรียนในแถวลาดพร้าวอะค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ตอนนั้นเราก็รู้สึกว่าเราย้ายมาที่นี่ใหม่ๆเรารู้สึกว่า เออเราเราคุ้นกับคุ้นเคยกับคนที่นี่แหละแต่เรารู้สึกว่าเรายังไม่อยากรับใช้ขนาดนั้น
อืม
เรารู้สึกว่าเราปิดตัวเองจากจากพระเจ้าเราไม่ยอมให้พระเจ้าเข้ามาซึ่งพระเจ้าก็เรียกหลายๆครั้งนะคะว่าแบบอยากให้เรารับใช้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า
ก็คือหนูมาอยู่ลาดพร้าวแล้วก็คือได้มาโบสถ์ Ruamnimit กรุงเทพที่นี่อีกครั้งหนึ่ง
ใช่ค่ะแต่ว่าก็ก็จะมีเอ่อพี่เนทอะค่ะพี่เนทก็จะมาชวนบ่อยๆว่าแบบเออรับใช้ด้วยกันสิอย่างแบบเล่นละครในพิธีเปิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะของค่ายอะไรเงี้ยเรา
อ่า อืมค่ะการแสดงอืม
ใช่ค่ะเราก็จะแบบว่าไม่เอาพี่หนูไม่เล่นพี่เลือกคนอื่นเลยพี่ไม่ต้องเลือกหนูอะไรอย่างเงี้ย แต่พอมีอยู่ครั้งหนึ่ง เออเราก็ เราเราอยากลองเล่นเฉยๆแต่ไม่ได้รู้สึกว่าเราอยากรับใช้เราแค่รู้สึกว่าโอเคอยากลองเราก็เลย
อืม
ลองรับใช้ร่วมกับร่วมกับทางคริสตจักรอะค่ะด้วยการแสดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอ
ค่ะ
เรารับใช้เราก็รู้สึกว่าการที่เรารับใช้เนี่ยเหมือนพระเจ้าค่อยๆเปลี่ยนแปลงเราเพราะว่าเอ่อตอนที่ย้ายมาใหม่ๆก็ เป็นคนที่มีความคิดลบมากๆแล้วก็เคยคิดที่จะฆ่าตัวตายอะไรเงี้ยค่ะรู้สึกว่าโอ้โหชีวิตไม่มีค่าเลยแบบเหมือนเกิดมาเพื่อใช้ชีวิตไปวันๆน่ะไม่มีเป้าหมายอะไรเลยค่ะก็เลยรู้สึกว่าพอเรารับใช้เหมือนพระเจ้าค่อยๆเปลี่ยนเราเปลี่ยนจากภายในเปลี่ยนเราให้เป็นคนดีขึ้นให้เราสามารถทำสิ่งที่ท้าทายที่เราไม่เคยทำมาก่อนอะไรเงี้ยค่ะก็เลยทำให้ได้รับใช้มาเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงทุกวันนี้ค่ะที่ได้รับใช้อยู่ในทีมมีเดียค่ะ
อืม อืม เอเมนค่ะก็ขอบคุณพระเจ้าเราก็จะเห็นน้องลิลลี่อยู่ผ่านหน้าจอเพจคริสตจักร Ruamnimit อยู่บ้างนะคะจะเป็นพิธีกรภาคสนามแล้วก็อยู่เบื้องหลังของมีเดียของเราใช้เพลงนะคะหรือว่าอยู่ในทีมอัดต่างๆเนาะก็ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าแบบว่าจัดเตรียมแล้วก็ นำพาชีวิตของลิลลี่เองให้มาร่วมในการรับใช้พระเจ้า อันนี้แววเชื่อนะคะในเรื่องของการรับใช้พระเจ้าของคนในครอบครัว เพราะว่าแววคนหนึ่งก็ไม่ได้ตั้งเป้าว่าอยากจะปฏิบัติรับใช้พระเจ้าแต่สิ่งหนึ่งที่เราเชื่อก็คือเราอะอยู่ในคำอธิษฐานของคนในครอบครัวของเรานะคะลี่นะคะ แน่นอนแหละคุณพ่อคุณแม่หรือใครญาติพี่น้องของเราครอบครัวเราอะอย่างน้อยๆเราอะอยู่ในคำอธิษฐานของเขาถึงแม้บางทีความคิดหรือมันมันพยายามที่จะให้เราไม่รับใช้พระเจ้าหรือในทางของพระเจ้าอะท้ายที่สุดแล้วอะพระเจ้าเลือกอะพระเจ้าเลือกเราเชื่อว่าพระเจ้าเลือกครอบครัวของเราพระเจ้าเลือกตระกูลยศปัญญาแล้วนะคะนะคะ ดังนั้นพี่น้องนะคะ อยากให้คนในครอบครัวตามนิมิตที่อาจารย์อารยาบอกกับเราไว้ตั้งแต่ต้นปียาวเราอยากให้คนในครอบครัวอยากรู้จักพระเจ้าแล้วก็เชื่อในพระเจ้าเราอย่าลืมอธิษฐานเผื่อครอบครัวของเราในทุกๆวันเลยนะคะแล้วพระเจ้าจะอวยพรครอบครัวของเราอย่างมากมายนะคะ อย่างเช่น ครอบครัวของเราเนาะเอเมนค่ะ
ค่ะ
มีอีกไหมคะมีอีกไหม
มีเอ่อเป็นอันนี้เป็นประสบการณ์เกี่ยวกับการรักษาของพระเจ้าค่ะ
โอเคได้ค่ะ อีกสักเรื่องนะคะ พี่น้องอย่าเพิ่งหนีกันไปไหนนะคะ อันนี้การอัศจรรย์ผ่านการรักษาค่ะ อืม
ค่ะก็ได้มีโอกาสติดโควิดนะคะในปีที่ผ่านมา
ตอนนี้หายแล้วใช่ไหมคะ โอเคค่ะ
ค่ะหายแล้วค่ะ
โอเค ปลอดภัยนะคะ พี่น้องไม่ต้องกังวล โอเคค่ะ
ค่ะก็ได้มีโอกาสติดแต่ว่าตอนที่เราติดเราเป็นผู้ป่วยกลุ่มสีเขียวค่ะก็คืออาการไม่หนักมากแต่ว่าที่หนักก็คือหลังจากเราหายโควิดอะค่ะเราอะเป็นไซนัสต่อแล้วก็เป็นกระเพาะอาหารอักเสบค่ะ
อืม อืม มากันเลยทีเดียวนะคะ
ซึ่ง ใช่ค่ะซึ่งเป็นสองอย่างพร้อมกันเลยก็เลยทำให้ตอนนั้นน้ำหนักลดแบบลดลงมามากเลยค่ะ แล้วเราก็เอ่อกินอะไรไม่ได้เลยกินได้แค่ข้าวข้าวเปล่าค่ะข้าวสวยที่ใส่ผสมกับน้ำแค่นั้นเลย
อืม อืม
เรากินอะไรไม่ได้เพราะว่าเราปวดท้องแล้วเราก็เหม็นทุกอย่างเลยเพราะเราเป็นไซนัสอะค่ะ
อืม
แล้วเอ่อพอเรากินอะไรไม่ได้มากๆน้ำหนักก็ยิ่งลดยิ่งลดทำให้เราก็อ่อนแอลงเรื่อยๆค่ะแล้วก็แล้วก็แบบไข้ขึ้นสูงร่างกายก็โทรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเปิดเพลงพระเจ้าไว้ข้างหูแล้ววางมือกับตัวเองเลยว่า
อืม อืม
พระเจ้าถ้าถ้าถ้าหนูเป็นลูกพระเจ้าอ่ะเชื่อว่าบาดแผลของพระองค์บนกางเขนอ่ะ
อืม
จะรักษาหนูได้หนูก็วางมือแล้วก็แบบขอพระเจ้ารักษานะขอพระเจ้ารักษาขอให้หายแล้วถ้าหายอ่ะหนูจะเป็นพยานเรื่องนี้เลยอะไรประมาณนี้ค่ะก็เลย
อืม
อธิษฐานแล้วเราก็หลับไปหลับไปประมาณชั่วโมงหนึ่งได้ค่ะก็หลับไปแล้วตอนจังหวะหนึ่งที่เราสะดุ้งตื่นมาก่อนที่เราจะสะดุ้งตื่นเราได้ยินเสียงเหมือนมีคนพูดภาษาแปลกๆข้างหูเราแบบเป็นภาษาแปลกๆอ่ะแล้วเราก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาซึ่งพอสะดุ้งตื่นขึ้นมารู้สึกว่าความเจ็บปวดนั้นอ่ะมันหายลงมันทุเลาลงแล้วเราก็ค่อยๆกลับมาทานได้เยอะขึ้นอาการต่างๆก็ค่อยๆหายค่อยๆหายอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อันนี้ได้หาหมอไหมคะ หนูลี่
อันนี้หาหมอค่ะแต่ว่า
อืม
เอ่อหาหมอแล้วก็กลับมารักษาตัวเองด้วย
อืมเอเมนค่ะขอบคุณพระเจ้าเนาะเพราะว่าพระเจ้าของเราทรงเป็นแพทย์ผู้ประเสริฐนะคะแล้วก็ลีก็ได้รับการรักษาที่มาจากพระเจ้าเนาะตอนนี้ก็สุขภาพแข็งแรงแล้วนะคะโรคภัยไข้เจ็บจะไม่มาลุมล้อมอยู่ท่ามกลางชีวิตของลีเอาละค่ะสุดท้ายแล้วค่ะลีเนี่ยเมื่อเราได้ยินคำพยานแบบทั้งสามเรื่องราวก็เป็นการอัศจรรย์มากๆที่พระเจ้าทำผ่านชีวิตของลี่นะคะก็ช่วงสุดท้ายนี้ก็อยากจะให้ลี่เนี่ยหนุนใจพี่น้องที่กำลังแบบชมหรือการติดตามกับพระเจ้าอยู่หรือกำลังแบบตัดสินใจว่าเฮ้ยจะเชื่อพระเจ้าจะรับใช้พระเจ้าดีไหมหรืออะไรยังไงอย่างเงี้ยอยากให้แบบว่าหนุนใจพี่น้องทางบ้านของเรานิดนึงเนาะอย่างน้อยๆก็แบบว่าเพื่อที่จะแบบว่าเป็นที่ยึดหรือว่ายืนหยัดในการที่เขาจะเดินแล้วก็ติดตามพระเจ้าหรือตัดสินใจในการที่จะเชื่อแล้วก็วางใจในพระเจ้ามากขึ้นในชีวิตของเขาค่ะ
ก็อยากจะหนุนใจให้เอ่อเราให้เราเปิดใจให้พระเจ้านะคะ
อืม
บางทีด้วยความที่เราเป็นมนุษย์เราเจออะไรหลาย ๆ อย่างรอบตัวเราอาจจะคิดว่าเราไม่มีค่าเลยเราด้อยมากเราไม่เก่งเท่าคนอื่น
อืม
แต่ว่า แต่ว่าพระเจ้าอ่ะเห็นคุณค่าในตัวเราแล้วพระเจ้ารู้ว่าเราทำได้มากแค่ไหนนะคะ ก็ เอ่อพระเจ้าอ่ะจะเป็นคนปั้นแต่งชีวิตเราเองแค่เราอ่ะเปิดใจให้พระเจ้าเข้ามาค่ะ
อืม เอเมนเนาะขอแค่คุณเปิดใจพระเจ้าก็จะทำสิ่งที่อยู่ภายในชีวิตของเราพระเจ้าจะทรงปั้นแต่งแล้วก็นำชีวิตของเราให้ไปในทิศทางที่ดีแน่นอนเนาะอันนี้เราก็ confirm เนาะเราก็เมื่อเรายอมจำนนเนาะเมื่อเราเปิดใจให้กับพระเจ้าพระเจ้าก็จะอวยพรแล้วก็นำพาชีวิตของเราแน่นอนและเชื่อว่าพี่น้องก็จะได้รับพระพรเหมือนกับน้องลิลลี่แล้วก็ครอบครัวตระกูลของเราได้รับพระพรที่มาจากพระเจ้าอย่างแน่นอนนะคะเอาละค่ะเมื่อเราฟังคำพยานแล้วก็ได้รับคำหนุนใจแชร์ประสบการณ์กันแล้วนะคะช่วงเวลาต่อไปว่าเชื่อก็เป็นอีกช่วงเวลาหนึ่งที่พี่น้องกำลังรอรับชมแล้วก็รอรับฟังที่อยู่ทางบ้านกันอยู่นะคะนอกจากจะกด love กดรักกดแชร์กดให้กำลังใจกันแล้วนะคะพี่น้องก็ส่งสติกเกอร์ตบมือรัวๆกันเข้ามาแล้วก็ไปฟังถ้อยคำของพระเจ้าจากผู้รับใช้ของพระเจ้าไปด้วยกันนะคะตอนนี้แววกับน้องลิลลี่ก็ขออนุญาตที่จะลาพี่น้องไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ